สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ จัดซะหน่อยเลยนะคะ วันนี้เราจะทำเค้กกล้วยหอมกันนะคะ จะไม่ให้ตัวแป้งเนี่ยมันมีเม็ดนะคะ เราก็จะร่อนแป้งนะคะ เดี๋ยวขอใช้ช้อนนะคะ ช้อนนะคะ ใส่ซ้อนมาสันดี ใช้ช้อนตักลงไปแล้วก็ ร่อนนะคะ นี่มีผู้ช่วยด้วยนะคะ กล้วยหอมนะคะฟ้าใช้กล้วยหอม3ลูกนะคะ คือจริงๆแล้วมันจะต้องใช้กล้วยหอมที่งอมกว่านี้นะคะ ก็ใช้วิธีการบดหยาบๆเอานะคะ <laughs> เบบี้ ฮะ
Run.
เราจะค่อยๆใส่แป้งนะคะ ลงไป นี่นะคะได้แล้วนะคะ เนียนมีความเนียนมากเลย จากนั้นฟ้าก็จะใส่ น้ำมันผสมกับนมนะคะ เข้าด้วยกันเลย น้ำมันกับนม มันจะแยกกันไม่เป็นไรนะคะ ค่อยๆเติมลงไปนะคะ จากนั้นนะคะฟ้าก็จะเตรียมตัวแป้งเนี่ยใส่อย่างนี้แล้วก็ ใช้ไม้ตะเกียบนะคะ คนก่อน พอแต่ให้มันเป็นเนื้อเดียวกันแล้วก็ค่อยๆหยอดนะคะ เห็นไหมคะ อร่อยจังเลย ขนมเค้กกล้วยหอมค่ะ